ค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูป๊อปนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในวันนี้นะคะ เรายังเรียนต่อกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 วันนี้เราจะเรียนกันใน 2 เรื่องค่ะ คือการบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง และรายจ่ายที่เหมาะสมกับรายได้กับการออมค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ จะมีเนื้อหาย่อยๆ อยู่ 3 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 รายการของรายรับที่เป็นรายได้ที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม หัวข้อที่ 2 รายการของรายจ่ายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม หัวข้อที่ 3 วิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองอย่างง่ายๆ รายการของรายรับที่เป็นรายได้ที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม 1.1 รายได้เป็นรายได้ที่เหมาะสม เช่น 1. ค่าตอบแทนในการช่วยงานที่สุจริต เช่น ช่วยคุณพ่อขายของ เราก็จะได้เงินค่าขนมเป็นค่าตอบแทนค่ะ 2. เงินทุนการศึกษา 3. เงินที่ผู้ปกครองให้ไปโรงเรียน 4. เงินที่ได้จากญาติพี่น้อง 5. เงินรางวัลจากการทำงานจากการแข่งขัน เป็นต้นค่ะ รายรับที่เป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสม 1. เงินที่ได้จากการคดโกงผู้อื่น 2. เงินจากการลักขโมยผู้อื่น 3. เงินที่ได้จากการเล่นพนัน และ 4 ที่คุณครูจะเพิ่มให้นะคะ นั่นก็คือ เงินค่าจ้างจากการทำงานที่ผิดกฎหมายเป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้คือรายรับที่เป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรทำนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายจ่ายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะคะ โดยรายจ่ายที่เหมาะสมได้แก่ 1. ค่ารถโดยสารประจำทาง 2. ค่าอุปกรณ์การเรียน 3. ค่าอาหาร 4. ค่ายารักษาพยาบาล เป็นต้นค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราได้ทราบรายจ่ายที่เหมาะสมไปแล้ว มาทีนี้เรามารู้จักรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง รายจ่ายที่ไม่เหมาะสมข้อที่ 1 คือ จ่ายเงินเพื่อซื้อเครื่องเขียนใหม่ที่สวยกว่าเดิม 2. จ่ายเพื่อซื้อขนมที่ไม่มีประโยชน์ 3. จ่ายเงินซื้อของเล่นราคาแพง 4. จ่ายเงินเพื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ตามเพื่อนเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการทำบัญชี รายรับรายจ่ายของตนเองอย่างง่ายๆกันค่ะ วิธีการทำบัญชี รายรับรายจ่ายของตนเองอย่างง่ายๆ มีวิธีดังนี้ 1. จดบันทึกรายได้หรือรายรับไว้ 2. จดบันทึกการใช้จ่ายว่ามีกี่อย่าง แต่ละอย่างใช้จ่ายไปกี่บาท 3. หาเงินคงเหลือในแต่ละวัน โดยนำรายจ่ายทั้งหมดไปลบออกจากรายรับที่มีอยู่ค่ะ มานะคะเป็นตัวอย่างบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงน้ำผึ้งสีสวย ที่คุณครูยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ โดยในวันที่ 16 มีรายการดังนี้ค่ะ 1. พ่อให้เงินประจำวัน 2. ค่าอาหารกลางวัน 3. ค่าขนมนะคะ ส่วนของรายรับคือเงินที่คุณพ่อให้ประจำวัน 40 บาท รายจ่ายนะคะ ค่าอาหารกลางวัน 20 ค่าขนม 10 บาทนะคะ รายจ่าย 20 บวก 10 เป็น 30 บาท วันที่ 16 มีรายจ่ายอยู่ 30 บาท นำ 30 บาทรายจ่ายมาลบออกจากรายรับ 40 บาท วันที่ 16 เหลือเงินอยู่ 10 บาทค่ะ ส่วนวันที่ 17 นะคะ มีรายการคุณพ่อให้เงินประจำวัน 40 บาท ค่าอาหารกลางวัน 20 บาท ค่าดินสอ 5 บาท ในส่วนของรายรับคือเงินที่คุณพ่อให้ประจำวัน รายจ่ายของวันที่ 17 ก็จะมีค่าอาหารกลางวัน 20 บาท ค่าดินสอ 5 บาท 20 บวก 5 เท่ากับ 25 รายจ่ายวันที่ 17 มี 25 นำ 25 ไปลบรายรับของวันที่ 17 คือ 40 บาท เท่ากับเหลือเงินคงเหลือในวันที่ 17 คือ 15 บาท ทีนี้เราลองรวมวันที่ 16 กับวันที่ 17 เข้าด้วยกัน รายรับจะมีอยู่ 80 บาท รายจ่ายจะมีอยู่ 55 บาท เงินคงเหลือก็เท่ากับ 25 บาทค่ะ มานะคะ เป็นเรื่องที่2ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ หรือว่าเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องรายจ่ายที่เหมาะสมกับรายได้และการออมเงินค่ะ ในส่วนของรายจ่ายที่เหมาะสมกับรายได้และการออมเงิน จะมีหัวข้อย่อยอยู่ 3 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ หัวข้อที่ 2 การออมเงินและผลดีของการออมเงิน หัวข้อที่ 3 การนำเงินออมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ 1. รายจ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ 1.1 ที่มาของรายได้ที่สุจริต รายได้ที่สุจริตนั้นได้มาจากการประกอบอาชีพที่สุจริตของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัว เป็นรายได้ที่สามารถนำมาใช้จ่ายในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข เช่น พ่อค้ามีรายได้จากการขายสินค้า พยาบาลมีรายได้จากเงินเดือนเป็นต้นค่ะ เมื่อเราทราบที่มาของรายได้แล้วนะคะ ทีนี้เมื่อเรามีรายได้ เราก็ต้องรู้จักการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ เราจะทำยังไง มีวิธีการยังไง ถึงดูว่าเป็นการใช้จ่ายที่เหมาะสม เรามาดูกันนะคะ วิธีการใช้จ่ายที่เหมาะสมมีดังนี้ค่ะ 1. เราต้องคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้จ่าย 2. ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง 3. ต้องใช้เงินให้น้อยกว่ารายได้ จ่ายให้น้อยกว่ารายได้นั่นเองนะคะ 4. ต้องแบ่งเงินเก็บออมไว้ใช้ยามจำเป็น 5. ต้องเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคา เป็นต้นค่ะ เราทราบวิธีการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้แล้ว เราทราบหรือไม่คะว่าผลดีของการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้มีอะไรบ้าง ถ้าเรายังไม่ทราบ คุณครูจะบอกให้ทราบนะคะ ผลดีของการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ 1. ทำให้เราดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข 2. มีเงินเหลือ สามารถนำไปใช้จ่ายในอนาคตได้ 3. นำไปใช้เป็นทุนการศึกษา 4. นำไปซื้อของที่อยากได้ เป็นต้นค่ะ ที่2นะคะ การออมเงินและผลดีของการออมเงิน การออมเงินหมายถึงอะไร การออมเงินหมายถึงการนำเงินส่วนหนึ่งมาเก็บไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคต ประเภทของการออมเงินมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 คือการเก็บออมเงินไว้กับตนเอง คือการนำเงินออมมาหยอดลงในกระปุกออมสินโดยบันทึกวัน เดือน ปี และจำนวนเงินที่ออมไว้ค่ะ ส่วนประเภทที่ 2 คือการเก็บออมไว้ โดยการฝากธนาคาร คือการฝากเงินไว้ธนาคาร เป็นการเก็บออมที่ไม่สูญหาย และได้ดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนค่ะ นี้นะคะ เราได้เรียนรู้ประเภทของการเก็บออมเงินไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้ผลดีของการเก็บออมเงินกันค่ะ ว่าผลดีของการเก็บออมเงินมีอะไรบ้าง 1. การเก็บออมเงินนะคะ ช่วยให้เรารู้จักวางแผนการใช้จ่าย 2. ช่วยให้เรารู้จักเก็บออมสำหรับตนเอง 3. มีคุณธรรมในด้านความประหยัดค่ะ ก็คือช่วยให้เรามีคุณธรรมในด้านความประหยัดนะคะ ดีของการเก็บออมเงินข้อที่ 4 คือช่วยให้เรารู้จักใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น 5. ช่วยให้เราฝึกความมีระเบียบวินัยในตนเอง 6. ช่วยให้เรามีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น เป็นต้นค่ะ นี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงเนื้อหาสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องการนำเงินออมออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ ประโยชน์ต่อตนเองก็คือใช้เป็นทุนการศึกษา ใช้รักษาพยาบาลยามเจ็บป่วย ประโยชน์ต่อผู้อื่นก็คือบริจาคเงินเพื่อช่วยผู้ประสบภัยธรรมชาติ ซื้ออุปกรณ์การเรียนเพื่อบริจาคให้โรงเรียนในชนบทเป็นต้นค่ะ ผังสรุปสาระสำคัญหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง รายได้ รายจ่าย และการออมเงิน ข้อที่ 1 รายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัว รายได้คือผลตอบแทนที่ได้จากการทำงาน รายจ่ายคือค่าใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการ 2. การบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง จะทำให้เรารู้รายละเอียดของการใช้จ่าย และเงินคงเหลือ ช่วยให้เราสามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างเหมาะสม 3. การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้และการออมเงิน คือการใช้จ่ายเงินให้น้อยกว่ารายได้ที่ได้รับมา โดยแบ่งเงินออมไว้ส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในยามจำเป็นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ